ก็ใส่เข้ามานะครับ <coughs> โหนติย่อมเป็น ไม่ได้บอกว่า <coughs> มาเรียนบาลีแล้วได้อะไร <coughs> ได้สองศัพท์ <coughs> สัตถานว่าพระศาสดาโหติย่อมเป็น <coughs> นะต้องได้มากกว่านั้นนะครับ <coughs> งงไหม <coughs> ต่อไปคาถาที่สองนะ
แต่ภาษานังกับสาโทมารวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ไปถึงปะทังอ่ะ ใช่ไหม ยานี่คนละอันนะ ใช่ค่ะ
อ้าว <laughs> นี่ไงหนึ่งสอง สี่ห้า หก เนี่ย เจ็ดเออเนี่ยแปดอ่ะ <coughs> ตัดตรงเนี้ยนี่นะเห็นไหม มีแปดนะ <coughs> เดี๋ยวผมลบตรงนี้นะ
ข้อหนึ่งมีหกศัพท์ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ข้อหนึ่ง
ข้อสองแปดศัพท์นะ
<coughs> อ่าครับใช่ฮะ อ่า ลงท้ายด้วยตัวเลขนะ
ข้อสามก็ทั่วไป
<coughs> ครับครับ
ภาษาเยอะมากครู
<coughs> อาจารย์ประธานโครงการใช่ไหมเทศแล้วลงท้ายด้วยตัวเลขใช่ไหม ใครจำได้บ้างครับตัวเลข
ตัวเลข
วัดหนองอุดมใช่ไหม
ให้เลขเยอะเลย
<coughs> เลขที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ตีหวยไม่ถูกเลยเลขเยอะมาก
<coughs> วัดหนองอุดมใช่ไหม หมู่ที่สิบใช่ไหม เลขที่ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดใช่ไหม
อาจารย์ใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหวนะคืออาจารย์ประธานนู่น <coughs> ข้อลักษณะพิเศษที่ข้อข้อที่
ใบ
ข้อที่สอง ที่จริงเป็นมโนคณะมโนคณาที่คณะกะอย่างนี้ก็ได้นะมโนคณะที่คณะกะ มโนคณะขะก็ได้นะ อาโป จากสารโท อาโปจะสารโทวโยละโชละชันติอาทโยอันตังกะ กันตังกะ ทวายะ สัมปันนา
อ้าวทำไมได้โชว์อยู่
อันตังกะทวยะสัมปันนา มโนคณาธิโก อาโปจะสรโทวโยละโชละชันติอาทโยอันตังกะทวยะสัมปันนามโนคณาธิโกมตา อันตังกะทวยะสัมปันนา สมบูรณ์ด้วยหมวดสองแห่งองค์ที่สุด สมบูรณ์ด้วย หมวดสอง แห่งองค์อันเป็นที่สุดก็คือสองหมวดอันสุดท้าย ก็คือข้อสองกับข้อสามนะครับ
สองอันเป็นที่สุด
อ่าอันตะก็คือที่สุด
สมบูรณ์ด้วยหมวดสองอันเป็นที่สุด
อ่าครับ คือหมวดสองที่มันมันเป็นสุดท้าย มันมีสามก็คือข้อสองกับข้อสาม อาทโยเราก็ขึ้นมาศรัทธานะศรัทธาว่าสัตว์ทั้งหลายอาทโยเป็นต้นอิติคือเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สี่ศัพท์ ห้าศัพท์นะ ปี
สัตว์ทั้งหลายเลยคะว่าอาจารย์
ฮะ
สัตว์ทั้งหลายเลยคะ
ครับเพราะว่าอาทโย
ทำไมอาโปเป็นสัตว์นะคะแปลว่า
ไอ้ตัวนี้ฮะเราเราใส่เข้ามาเอาเองนะตัวนี้นะ คือศรัทธาตัวนี้เราเข้ามา ศัพท์ทั้งหลายเนี่ย
อ๋อเสียง
อ่าครับเสียงก็ได้เสียงก็คือศัพท์
นึกว่าสัตตา
ไม่ไม่ไม่ ศรัทธานว่าศัพท์ทั้งหลายอาทโยเป็นต้นอิติคือ อาโปจะอันว่าอาปะศัพท์ด้วยสารโทจะอันว่าสารทศัพท์ด้วยวายโยจะอันว่าวายะศัพท์ด้วย ระโชจะอันว่าระชะศัพท์ด้วยระชังจะอันว่าระชะศัพท์ด้วย มโนคณะมตาถูกรู้แล้วมโนคณาธิโกว่าเป็นมโนคณาธิคณะ อันตังกะทวยสัมมนาอันถึงพร้อมด้วยหมวดสองแห่งองค์อันเป็นที่สุด ก็คือเข้าลักษณะของ ของสองข้อสุดท้ายนั่นแหละ นะ
สองข้อสุดท้ายเหรอคะ
ครับ
สองข้อสุดท้ายไหนนะคะ
อ่า ก็ลักษณะพิเศษของมโนคณะ นะลักษณะพิเศษของมโนคณะนะสองข้อสุดท้าย
สองข้อสุดท้าย
อ้าวเนี่ย
ของมโนคณะที่มี อ๋อ อ๋อ
จำได้ไหม
ที่ไม่ไม่ใช่สาโสสิทธิ์ใช่ไหมคะสาโสสิทธิ์ที่ข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
ข้อที่สอง
ข้อที่สองคือ เป็นอะ เอาอะเอาอะ
ที่สมาสกับตัทธิใช่ไหมคะ
อ่าเอาอะเอาอะเป็นโอเอาอะของมโนคณะศัพท์เป็นโอท่ามกลางของสมาสและตัทธิต
แล้วข้อที่
ข้อสุดท้ายก็คือ เอากรรม เอากรรมของกิริยา คือแปลงอังทุริยายพัดเป็นโอได้อย่างเงี้ยก็ตรงนั้นก็คือเข้าตัวนี้ คือยกเว้นข้อที่หนึ่ง ห้ามตอบบอกว่า ยกเว้นข้อที่หนึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะ สองข้อที่สอง สองข้อที่สองสองข้อสองข้อที่เหลืออย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องบอกบอกชื่อด้วยนะครับ อะไรบ้างใช่ไหม อันนี้ก็มีอาโปก็แปลว่าน้ำนะครับอาปะในน้ำนะ สารโทก็ฤดูสารทะหรือฤดูอับลม คือช่วงที่ตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงหมดเขตกฐินคือคือวันนี้ นะครับหมดเขตกฐินเนี่ยคือเขาเรียกว่าฤดูอับลมคือฤดูที่ปราศจากมรสุม ใช่ไหม มีไหมนะมรสุมก็ยังมีอยู่นะ คือเป็นเป็นช่วงที่มีน้ำน้ำนี่เต็มตลิ่งน้ำจะ ดีแล้วก็บรรยากาศก็ดี นักกวีทั้งหลายก็ชอบฤดูนี้นะครับฤดูอับลมนะฤดูสารทะ ประพันธ์หนังสือออกมา แล้ววายโยนี่แปลว่าลม วายโยนี่แปลว่าลมนะครับ รัชโชก็แปลว่าฝุ่นหรือธุรี ฝุ่นหรือธุลีนะครับ รัชโชก็เป็นปุงลิงรัชชังก็เป็นนปุงนะครับ ก็มีทั้งหมดก็รวมเป็นห้าศัพท์ที่จริงมันก็แค่สี่ศัพท์นะ ก็เข้าลักษณะที่สอง เข้าลักษณะ สองข้อก็คือลักษณะข้อที่สองและข้อที่สามนะครับ เพราะนั้นก็เลยตั้งชื่อว่ามโนคณาธิคณะกะมโนคณาธิคณะขะนะคือข้อกอและข้อขอ นะนะครับ
อาจารย์ละชันติอาทโยแปลว่า
ละสันติละชังบวกอิติแล้วก็อาทโยอาทโยก็ โยกศรัทธาศรัทธานว่าสัตว์ทั้งหลายอาทโยเป็นต้น อิติคือตัวนั้นนะ อันว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นคือ อาปะศัพท์ด้วยสารทะศัพท์ด้วยวายะศัพท์ด้วยละชะศัพท์ด้วย แล้วก็ละชะศัพท์ด้วยอันนี้มันซ้ำซ้อนกันสองอัน แล้วก็ <coughs> ถูกรู้ว่าเป็นมโนคณาธิกนะ อันสมบูรณ์ด้วย สองข้อสุดท้าย อย่างเงี้ยนะครับ
แล้วมาตาอะไรนะครับมามาตานี่อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
มามาตานี่แปลว่าอะไรนะ
มัตตาเนี่ยว่ารู้แล้วฮะ มณธาตุตาปัจจัย แล้วก็มันเป็นโยเป็นอาเพราะว่ามันมีหลายศัพท์ใช่ไหม <coughs> มัตตากับศัพท์ทั้งหลายอ่ะนะมัตตาก็มโตมตามตัง แต่วันนี้มโตมตามันเป็นไอ เป็นปุงลิงอ่ะตามศัพท์สัทธะสัทธาสัทโทสัทธาใช่ไหมสัทธาเป็นปุงลิงพระอุพจน์เพราะนั้นก็มโตตัวนี้กับมโตมตาก็เป็นไอ ปุงลิงพระอุพจน์ด้วยก็เป็นสัทธามตา รู้แล้วอันนักศึกษารู้แล้วว่าเป็นมโนคณาธิกนะ อันสมบูรณ์ด้วยหมวดสอง แห่ง ของของของข้อข้อสุดท้ายอะไรเงี้ยนะ
ออกเสียงว่าอันตังกะใช่ไหมอาจารย์ครับอันตังกะทวยะปัญหา
อันตะก็ที่สุดอังกะก็องค์หรือข้อทวยะก็หมวดสอง
ออกเสียงว่าอันตังกะทวยะไม่ใช่อันตังกะนะออกเสียงยากนะครับ
อ๋อครับครับใช่ใช่ต้องเป็นอันตังกะทวยะฮะ คือมันเป็นศัพท์ศัพท์หนึ่งนะอันตะศัพท์อังกะศัพท์อันนี้เข้าสมากันแล้วก็ทวยะก็ศัพท์หนึ่ง ก็ ประชุมแห่งสองก็เรียกว่าทวยะนะครับ <coughs> นะฮะตัวนี้ท่องนะครับตัวนี้ <coughs> ก็เป็น วินนังสโมโหนะ ทวยัง <coughs> อืม ทวีเป็นทุ <coughs> แล้วก็นยะแล้วก็นยะปัจจัย อ่านะครับณปัจจัยหรือเอ่อ ทวยะ ปัจจัยนี่ก็คือณปัจจัยนะครับสโมเถกันนา มันก็เหมือนกันนะติแล้วก็ณปัจจัย ประชุมแห่งสามที่ว่าตะยังหมวดหมวดสามหมวดสองหมวดสามหมวดสอง อ่าเดี๋ยวว่าคาถานะครับว่าพร้อมกันนะ ตั้งแต่คาถาแรกเลยนะพิลังพลัง พิลังพลังทโมวาโหทโมทามังชโรชารา ปะทางมุขันตยัตถาทยังกาปุณนามโนคนาทิโก พิลังพลังทโมวาโหทโมทามังชโรชาราปะทางมุขันตยัตถาทยังกาปุณนามโนคนาทิโก พิลังพลังทโมวาโหทโมทามังชโรชาราปะทางมุขันตยัตถาทยังกาปุณนามโนคนาทิโก อาโปจะสารโทวายโยระโชระชันติอาทโย อันตังกะทวยสัมปันนามโนคนาทิโกมตา อาโปจะสารโทวายโยระโชระชันติอาทโย อันตังกะทวยสัมปันนามโนคนาทิโกมตา อาโปจะสารโทวายโยระโชระชันติอาทโย อันตังกะทวยสัมปันนามโนคนาทิโกมตา นะครับ ก็มีสามคาถานะวันนี้นะสามคาถามโนวโจแล้วก็ พิลังพลังธรรมอโปจะสารโทวโยแล้วก็ ลักษณะพิเศษของมโนคณะสามข้อนะครับที่ที่ควรจำนะนะครับวันนี้นะ ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาถึงไอ้ลักษณะมโนคณะเนี่ยตามนี้นะฮะก็ที่เหลือก็จะอ่านตาม ถ้าผมเขียนผิดยังไงเดี๋ยวผมจะมาแก้ภายหลังนะ <laughs> เพราะบางทีก็ไม่แน่ใจก็เขียนไว้ก่อนเขียนเป็นตุ๊กตาไว้ก่อน หมายถึงไอ้ตัวปัจจัยนะบางทีก็ลืมๆไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้หมดแล้วครับ สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขีอัตตานางปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ สาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทิน
ครุอาจริยคุณัง อะหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
สุขิตาโหทะทีฆายุกาโหทะสัพพทุกขามุจจทาขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงทุกองค์ทุกท่านด้วยเทอญ